รักที่ซ่อนเร้นและแรงปะทะที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม เมื่อความวุ่นวายในครอบครัวของเคทและคธาทวีความเข้มข้นขึ้น เมื่อเคทตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือสั่งให้ลูกชายตัวเองถูกจับขังไว้ในห้องไม่ให้ออกไปไหน เพื่อหยุดยั้งความสัมพันธ์ระหว่างคธาและลิน สาวผู้ที่เคทมองว่าเป็นภัยต่ออนาคตของลูกชาย คธารู้สึกเหมือนถูกหักหลังจากคนที่ควรเข้าใจเขาที่สุด ขณะที่ลินโกรธจัดเมื่อรู้ว่าคธาถูกกักตัว เธอบุกไปอาละวาดหน้าบ้านทันที แต่สถานการณ์กลับถูกควบคุมไว้ได้เมื่อสันพ่อของคธาเข้ามาช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามคธากลับไม่พอใจที่พ่อเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้ เขายิ่งโมโหหนักเมื่อสันกล่าวหาว่าเขาเกาะลินเพื่อผลประโยชน์ ความสัมพันธ์พ่อลูกที่ตึงเครียดมานานจึงระเบิดออกมา คธาตัดสินใจเด็ดขาดย้ายออกจากคอนโดของลินเพื่อแสดงจุดยืน ความตึงเครียดระหว่างทั้งคู่ทำให้เกิดการทะเลาะรุนแรง ลินรู้สึกเจ็บปวดที่คธาเลือกที่จะห่างออกไป แต่ในที่สุดเนเพื่อนสนิทที่มักเป็นคนกลางก็ช่วยเตือนสติคธาให้มองลึกถึงหัวใจของลิน คธารู้สึกผิดและไปตามง้อลินจนเธอยอมใจอ่อน ความรักที่เกือบแตกหักกลับมาหวานชื่นอีกครั้ง ในขณะเดียวกันด้านการงานของเคทก็ไม่ราบรื่นนัก หลังจากที่เธอประทับใจในความสามารถของชาลีนักออกแบบมือใหม่ จนอยากจะผลักดันให้ชาลีก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในทีม ความเคลื่อนไหวนี้ทำให้ปกรณ์ซึ่งอยู่ในทีมมานานเกิดความไม่พอใจ เขารู้สึกว่าเคทไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา ความอึดอัดใจระหว่างปกรณ์และเคทค่อยๆ ก่อตัวจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ ปกรณ์เริ่มนินทาเคทลับหลังในทีม ซึ่งเรื่องนี้ไปถึงหูของอองเดนชายหนุ่มนักออกแบบอีกคนที่เป็นคนสนิทของเคท อองเดนไม่รอช้าเขาตรงเข้ามาเผชิญหน้ากับปกรณ์จนเกิดการชกต่อยกันกลางออฟฟิศ ความวุ่นวายนี้ทำให้เคทต้องเรียกทั้งคู่มาสอบถาม แต่แทนที่ปกรณ์จะยอมรับผิด เขากลับพูดจาหยาบคายและดูหมิ่นเคทต่อหน้าเธออย่างไม่เกรงใจ ความอดทนของเคทจนหมดลง เธอตัดสินใจครั้งใหญ่ประกาศเชิญปกรณ์ออกจากทีมทันที การตัดสินใจที่เด็ดขาดนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงกระเพื่อมในทีม แต่ยังทำให้เคทต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา เรื่องราวของความรักที่ซับซ้อนและการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองนี้จะดำเนินไปอย่างไรต่อไป ต้องห้ามพลาดติดตามชม หวานรักต้องห้าม EP 11 ในวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3